สวัสดีแฟนเพจของ อู่เทคนิคยนต์นะครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ หลังจากที่ผมประกอบเครื่องคันนี้เสร็จนะครับ วาย ดี ยี่สิบห้า เนาะ ประกอบเสร็จแล้วทดลองวิ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ตอนนี้ก็ปกติดีนะครับ เพราะว่าน้ำก็เต็มหม้อน้ำดีนะครับ ไม่มีหาย น้ำก็เต็มดีนะครับ คันนี้ใส่น้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเก่านะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนของใหม่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูของเสียกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ของเสียที่เปลี่ยนออกนะครับ ของเสียที่เปลี่ยนคันนี้ออกส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นอะไหล่ภายในเนาะ อะไหล่ภายในต่างๆนะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไหล่ภายใน มีพวกโซ่ราวลิ้นนะครับเนาะมีสองเส้น มีพวกปลักเกณฑ์ต่างๆนะครับปลักเกณฑ์ต่างๆมีวาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำนี่ พวกซีลนะครับแหวนรองหัวฉีด ยางหมวกวาล์วนะครับ ยางเบ้าหัวฉีดนะครับยางแป๊บหัวฉีดเนาะเปลี่ยนให้แล้วในชุดใหญ่มีมาให้นะครับ น็อตเพลาข้อเหวี่ยงนะครับสิบตัวเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แหวนลูกสูบหนึ่งชุดเปลี่ยนให้แล้วนะครับ <coughs> ช่วงนี้เจ็บคอหน่อย แล้วที่สำคัญหลักๆเลย ที่คันนี้งบประมาณมันค่อนข้างสูงนะครับคือชุดแผ่นคลัตช์ นาวาร่านะครับชุด flywheel ที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า แผ่นคลัตช์นาวาร่าเวลาคลัตช์หมดมันเวลายกนี้มันแพงมากนะครับ มันแพงมากเลยหลักๆเลยที่จะโดนก็คือ flywheel นะครับนี่อันนี้ flywheel ถ้า flywheel สองชั้นต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับว่ามันจะดังเนาะ มีแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์ เรามาพูดถึง flywheel ก่อนนะครับนี่ลูกปืนกดคลัตช์ก็แตกนะครับนี่ นี่ครับหมุนให้ดูแตกนะครับแว่แว่แว่ อันนี้ของเดิมเป็น flywheel สองชั้นนะครับเนาะ เป็น flywheel สองชั้นนะครับ อันนี้ นี่ครับนี่ ที่เป็นสองชั้นเพราะมันมีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับมันสามารถแยกกันได้ชั้นบนกับชั้นล่างนะครับแยกกันได้เนี่ยครับ นี่ ถ้ามันหมุนด้านข้างได้ยังพอรับได้นะครับยังพอใช้ใช้งานได้ ประกอบกับยังใช้งานได้อยู่นะครับยังรับได้แต่ถ้ามันเขย่าด้านด้านข้างได้เนี่ยครับ เขย่าด้านข้างได้ คือชั้นล่างกับชั้นบนมันแยกก็แก๊กก็แก๊กกันได้นะครับอันเนี้ย คือต้องทิ้งละ มันหลวมนะครับ ส่วนมากเปลี่ยนกันก็เปลี่ยนเป็นไฟวิวชั้นเดียวหมดนะครับ แผ่นคลัตช์หวีคลัตช์ลูกปืนเนาะ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็พวกท่อน้ำข้างเครื่องต่างๆเปลี่ยนให้แล้วแล้วก็อันนี้แตกกันประจำเลย ท่อน้ำมันเลี้ยง ปั๊มสูญญากาศนะครับอยู่บนแท่นเครื่องครับอันนี้เปลี่ยนยากมาก อันนี้ไหนๆก็ถอยมาแล้วก็เปลี่ยนให้เลยนะครับอันนี้ก็ของแท้ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ มันสิบปีมันน่าจะแตกสักเส้นหนึ่งครับก็น่าจะคุ้มแล้วล่ะ เปลี่ยนให้เรียบร้อย มีท่อน้ำต่างๆนะครับเนาะเปลี่ยนให้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะเอารถไปวิ่งเทสในเมืองเนาะ วิ่งเทสในเมืองอีกสักวันหนึ่งถ้าว่าน้ำเต็มหม้อน้ำดีนะครับ ก็จะ โทรแจ้งลูกค้าให้มารับรถกลับได้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำให้แล้วคือน้ำเติมน้ำยาพัดลมนะครับน้ำยาพัดลม อยู่ข้างล่างนี้มองไม่เห็น น้ำยาพัดลมนะครับเนี่ยอันเนี้ย เติมให้แล้วนะครับของเก่า อ่อนมากเลย ลมไม่แรงนะครับเติมให้แล้วเติมไปสองหลอดนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิน้ำมันอยู่ที่เก้าสิบผมไม่มั่นใจว่านาวาร่ามันเท่านี้หรือเปล่า เท่านี้เป็นเก้าสิบเป็นปกติไหมหรือว่ามันจะต่ำกว่านี้แต่ที่แน่ๆคือหม้อน้ำข้างในหลอดมันนะครับ ในฟินข้างในมันค่อนข้างที่จะสกปรกมากคราบสนิม สนิมแดงๆติดเต็มเลย อาจจะมีส่วนที่ทำให้ความร้อนมันขึ้นนะครับมันไม่ยอมลง ก็คงต้องใช้ไปก่อนอีกสักระยะหนึ่งแล้วค่อยมาเปลี่ยนทิ้งเอานะครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรละจากนี้ก็ต้องเป็นการทดลองใช้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ช่วงแรกๆก็ต้องให้เจ้าของรถนะครับ หมั่นดูน้ำนะครับหมั่นดูน้ำ ดูในกระป๋องหม้อพักนะครับเนาะ ก็ดูน้ำมันเครื่องนี่ครับนะการวัดน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันเป็นยังไงว่ามันหายไหม มีรั่วลงพื้นไหมนะครับ ถ้ามันหายมันรั่วลงพื้นว่าผิดปกติยังไงก็ต้องรีบเอากลับเข้ามาดูนะครับเนาะเพราะว่าเครื่องประกอบใหม่ เครื่องประกอบใหม่ ก็อาจจะมีอะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าเข้าทางก็ต้องมาปรับแก้เอานะครับแต่ก็ พยายามทำให้จบในครั้งเดียวนะครับไม่มาแก้งานหลายรอบเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทดลองวิ่งในเมือง วิ่งรอบคูเมืองอะไรอีกสักรอบ ถ้าปกติดีก็จะส่งรถละ โอเคนะครับคันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้าย อี พี สาม ของนิสสัน NAVARA น้ำแห้งแล้วนะครับโอเคขอบคุณมากครับผม